สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน ครูชื่อครูพรศิริตันติจิตจารุนะคะ นักเรียนเรียกสั้นๆว่าครูนิ่มก็ได้ค่ะ จากเครือโรงเรียนมารีวิทย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมของชั้นม.6 กัน นักเรียนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะว่าภาษาไทยเพิ่มเติมในแต่ละชั้นปีเนี่ยเราจะเรียนในรายวิชาที่แตกต่างกันออกไปสำหรับม.6 เทอม1นะคะ เราจะเรียนวิชาวรรณคดีมรดกนะคะ ซึ่งครูก็จะ คัดเลือกนะคะ ตัดเอาวรรณคดีบางเรื่องบางตอนมาให้นักเรียนได้อ่านได้ศึกษากันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เรื่องแรกที่ครูอยากให้นักเรียนทำความรู้จักก็คือวรรณคดีสโมสร บางคนบอกว่าเอ๊ะวรรณคดีสโมสรนี่คุ้นๆนะคะเหมือนเคยได้ยินมาตอนเรียนวิชาประวัติวรรณคดีในม.4 นะคะสำหรับคนที่คุ้นๆเนี่ยพอจะตอบครูได้ไหมคะว่าตราพระพิฆเนศที่ขึ้นด้านซ้ายเนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องอย่างไรกับวรรณคดีสโมสร ถ้าใครตอบได้นี่ครูก็ต้องขอชมเลยนะคะ ที่ยังจำได้อยู่ แต่ถ้าใครตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในคลิปนี้แหละค่ะ สำหรับประวัติในการก่อตั้งวรรณคดีสโมสรนะคะ ได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกาตั้งวรรณคดีสโมสรเมื่อพ.ศ. 2457 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อย่าจำสับสนนะคะ เพราะว่าตัวเลขใกล้เคียงกันมากพ.ศ. ที่ตั้งวรรณคดีสโมสรนะคะ คือพ.ศ. 2457 นะคะ แต่ว่า จะมีอีกพ.ศ.หนึ่งที่เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในบ้านเมืองเราก็คือพ.ศ. 2475 เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้น ตัวเลขของพ.ศ.ใกล้เคียงกันมากนะคะ เปลี่ยนแค่2ตัวท้าย เพราะฉะนั้นระวังอย่าจำสับสนนะคะ การก่อตั้งวรรณคดีสโมสรเนี่ยทำตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 นั่นเอง ซึ่งพระองค์เนี่ยต้องการที่จะสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชบิดาก็คือรัชกาลที่ 5 นะคะ ที่มีพระราชประสงค์ที่จะทรงอุดหนุนทำนุบำรุง การแต่งกาพย์กลอนและเรื่องความเรียงร้อยแก้วในภาษาไทยให้ดีขึ้นนะคะ แต่พระองค์เนี่ยเสด็จสวรรคตเสียก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ที่เป็นรูปเป็นร่าง รัชกาลที่ 6 ก็เลยมาสานต่อนะคะ ความตั้งใจนี้ และในพระราชกฤษฎีกานี้เองทำให้นะคะ ประเทศไทยเรามีคำว่า วรรณคดีขึ้นใช้เป็นครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่มีคำนี้นะคะ เราเรียกเรื่องแต่งต่างๆ อาจจะเรียกว่าเป็นนิทานบ้างละ เรื่องแต่งหรือเรื่องเล่าบ้างละนะคะ แต่ในพระราชกฤษฎีกานี้เราก็มีการบัญญัติคำว่าวรรณคดีขึ้นมาใช้ให้มันสัมพันธ์สอดคล้องกับคำว่า literature ในภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งวรรณคดีสโมสรนะคะ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมการแต่งหนังสือให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ได้สาระประโยชน์ โดยคัดเลือกหนังสือดีที่เป็นตัวอย่างชั้นเลิศในการประพันธ์ประเภทต่างๆ ซึ่งต้องเป็นหนังสือดีและแต่งดี วรรณคดีสโมสรจึงจะรับไว้พิจารณา ทีนี้มาดูตรงคำว่าหนังสือดีและแต่งดีแบบไหนล่ะ ที่เราเรียกว่าเป็นหนังสือดีหรือเป็นหนังสือที่แต่งดีนะคะ การจะเป็นหนังสือดีนะคะ กล่าวคือจะต้องเป็นเรื่องซึ่งสมควรที่สาธารณชนจะอ่านได้โดยไม่เสียประโยชน์ ก็คืออ่านแล้วไม่เกิดโทษ อ่านแล้วเกิดประโยชน์นั่นเองนะคะ หรือนะคะไม่เป็นเรื่องทุภาษิตนะคะ ทุแปลว่าไม่ดีไม่งาม ภาษิตก็คือคำสอนคำกล่าวคำพูดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่เป็นเรื่องทุภาษิตก็คือไม่เป็นเรื่องที่มันไม่ดีไม่งามนั่นเองนะคะ หรือไม่เป็นเรื่องที่ชักจูงความคิดของผู้อ่านไปในทางอันไม่เป็นแก่นสาร พูดง่ายๆก็คือไม่ใช่เรื่องไร้สาระนั่นเองนะคะ หรือ ไม่เป็นเรื่องซึ่งชวนให้คิดวุ่นวายไปในทางการเมือง อันจะเป็นเครื่องรำคาญแก่รัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทีนี้ถามว่าทำไมจะต้องไม่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง เพราะในสมัยนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าบ้านเมืองเรายังไม่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนนอกที่ศึกษากลับมาจากฝรั่งเศสกลับมาจากอังกฤษเนี่ยพยายามที่จะให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ ในทางการเมืองก็จะมีการเขียนบทความต่างๆ เขียนหนังสือต่างๆนะคะ เพื่อโจมตีรัฐบาลของรัชกาลที่ 6 นะคะ นักเรียนเรียนเรื่องโคนติดล้อมาแล้วนะคะ ในตอนม.5 ก็จะเห็นว่ามีนักเขียนอย่างเช่นโคนันทวิสาร หรืออาจจะมีนักเขียนคนอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ ที่เขียนแล้วปลุกปั่นกระแสทางการเมือง เพราะฉะนั้นหนังสือดีในที่นี้เขาก็เลยตัดปัญหาเลยว่าขอให้เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับทางการเมืองนะคะ ต่อมานะคะ การเป็นหนังสือแต่งดีต้องเป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า เขาต้องการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการจะเป็นหนังสือดีก็จะต้องใช้วิธีเรียบเรียงอย่างใดๆก็ตาม แต่ต้องให้เป็นภาษาไทยอันถูกต้องดีงามนะคะ ตามเยี่ยงที่ใช้ในโบราณกาลหรือปัจจุบันกาลก็ได้ แต่เน้นว่าจะต้องถูกอักขระวิธีถูกไวยากรณ์ของไทยนะคะ ไม่ใช่ภาษาซึ่งเลียนแบบภาษาต่างประเทศ หรือใช้วิธีผูกประโยคประธานตามภาษาต่างประเทศนะคะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่านักเรียนนอกเข้ามาเยอะ เขาก็นำเอาการเรียงประโยคหรือไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษเนี่ยเข้ามาใช้ในงานเขียนหลายอย่าง เพราะฉะนั้นด้วยความที่วรรณคดีสโมสรเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องในการเขียนหนังสือ ก็เลยบอกว่าถ้าคุณผูกประโยคหรือใช้วิธีการเขียนแบบภาษาต่างประเทศเนี่ยไม่ถือว่าเป็นหนังสือแต่งดีนะคะ ผูกประโยคทางภาษาต่างประเทศอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ใช้คำว่าไปจับรถไฟแทนไปขึ้นรถไฟหรือโดยสารรถไฟ ถ้าคนไทยเราเนี่ยพูดง่ายๆเราก็จะบอกว่าอ๋อไปขึ้นรถไฟนะ โดยสารรถไฟไปที่โน่นที่นี่นะแต่ถ้าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรคะ catch the train ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรียงประโยคแบบนั้นเนี่ยเราก็ถือว่าไม่ใช่หนังสือที่แต่งดีนะคะ หรือไม่ใช้คำว่ามาสายแทนคำว่ามาช้าหรือมาล่านะคะ ทีนี้ในมาตรา 7 ของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ยบอกว่าหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นโบราณบัณฑิตแต่งไว้หรือแต่งขึ้นในปัจจุบันก็ตามที ถ้าอยู่ใน 5 ประเภทเหล่านี้ 5 ประเภทที่ว่าก็คือ กวีนิพนธ์ ละครไทย นิทาน ละครพูด และความอธิบายเนี่ยให้นับว่าเป็นหนังสือที่ควรพิจารณาในวรรณคดีสโมสรตามพระราชกฤษฎีกานี้ กวีนิพนธ์คืองานประเภทโคลงฉันกาบกลอนพวกนี้นี่เองนะคะ ถ้าเป็นละครไทยนะคะ จะต้องเป็นเรื่องที่ประพันธ์เป็นกลอนแปดหรือที่เราเรียกว่ากลอนสุภาพนั่นแหละนะคะ หรือนิทานก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ประพันธ์เป็นร้อยแก้ว ถ้าเป็นบทละครพูดนะคะ ก็จะเน้นว่าเป็นเรื่องที่ใช้ประกอบการแสดงบนเวที เน้นการใช้น้ำเสียงนะคะ ความชัดเจนต่างๆ เล่าเรื่องให้กระชับนะคะ เพราะว่าต้องแสดงออกมาเป็นละครนะคะ ความอธิบายคือการแสดงศิลปะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ที่ไม่ใช่แบบเรียนตำราหนังสือโบราณคดีหรือพงศาวดาร เอาง่ายๆนะคะ ความอธิบายเนี่ยถ้าเปรียบกับงานเขียนในปัจจุบันก็จะคล้ายๆกับบทความนะคะ อาจจะเป็นบทความให้ความรู้บทความ แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ บทความวิชาการอะไรพวกนี้ ทีนี้นะคะคณะกรรมการของวรรณคดีสโมสรเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่แต่งตั้งขึ้นจากนักปราชญ์ราชบัณฑิตต่างๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่คัดเลือกหนังสือดี หนังสือที่ได้รับคัดเลือกจะได้รับพระราชทานรางวัลและนะคะดูตรงนี้ได้รับพระบรมราชานุญาตให้ประทับตารัญจกรรูปพระคเนศนะคะซึ่งในการมอบรางวัลของวรรณคดีสโมสรเนี่ยเป็นการมอบรางวัลทางวรรณกรรมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะภาพตราพระพิฆเนศขึ้นอันนี้เป็นตราลัญจกรนะคะที่ใช้ประทับในสมัยรัชกาลที่ 6 นักเรียนก็จะรู้คำตอบแล้วที่ครูถามไว้ตอนต้นคลิปนะคะว่าตราพระพิฆเนศเนี่ยสัมพันธ์กับวรรณคดีสโมสรอย่างไรนะคะแต่ตราก็จะแตกต่างกันนะคะอันนั้นเป็นตราของกรมศิลปากรในปัจจุบันนะคะครูก็เอามาเทียบเอาไว้นะคะถ้าในอดีตก็จะเป็นตราแบบนี้นะคะ ทีนี้วรรณคดีนะคะที่ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสร หรือบางทีเราเรียกว่ายอดของหนังสือที่แต่งดีในแต่ละประเภทเนี่ย ก็จะมีดังนี้นะคะ มาดูเรื่องแรกนะคะดูรูปสิคะรู้สึกว่าพอจะเดาได้บ้างไหมคะว่าผู้หญิงถ้าเป็นรูปผู้หญิงสวยๆนะคะสองคนหน้าตาคล้ายๆกันแต่งตัวเหมือนชาวเหนือควรจะเป็นวรรณคดีเรื่องอะไรนะคะ ค่ะเป็นเรื่องลิลิตพลอนะคะที่ได้รับการยกย่องให้เป็นยอดของหนังสือประเภทลิลิตนะคะ สำหรับยอดของหนังสือประเภทคำฉันก็ได้แก่สมุดโคตรคำฉันที่มีผู้แต่งมากถึง3คนนะคะแต่เนื้อหาสมดุลสอดคล้องกันดีนะคะก็จึงได้รับการยกย่องนะคะประเภทกาพย์ได้แก่มหาชาติกรเทศนะคะ ประเภทกาพย์เรื่องมหาชาติเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้านะคะก็คือมหาเวสสันดรชาดกนั่นเองนะคะ กลอนสุภาพได้แก่เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนซึ่งใน วิชาวรรณคดีมรดกเนี่ยเราก็จะตัดบางตอนมาให้นักเรียนได้เรียนด้วยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะเรื่องต่อไป นักเรียนดูจากภาพนะคะเห็นผู้ชายหน้าตาเนียนๆแบบนี้ผู้หญิงสวยๆแล้วแต่งตัวดูแปลกหูแปลกตาแบบนี้พอจะเดาได้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็น รูปของผู้ชายชาวจีน3คนบางคนบอกว่าอุ้ยวรรณคดีไทยทำไมต้องแต่งตัวดูจีนจังบางคนบอกโอ้ยถ้าเห็นจีนๆแบบนี้รู้เลยนะคะว่าต้องเป็นเรื่องอะไรมาดูกันนะคะเรื่องแรกก็คือบทละครรำนะคะงานที่เป็นสุดยอดของบทละครรำก็คือเรื่องอีเหนานั่นเองนะคะ ประเภทต่อมาคือประเภทบทละครพูดงานที่เป็นสุดยอดของบทละครพูดก็คือเรื่องหัวใจนักรบนะคะส่วนสามก๊กนะคะเป็นสุดยอดของงานประพันธ์ประเภทความเรียงนิทานนะคะในที่นี้คือสามก๊กของเจ้าพระยาพระคลังหนนะคะ ประเภทความเรียงอธิบายได้แก่พระราชพิธี 12 เดือนนะคะซึ่งเป็นการเขียนเกี่ยวกับ ประเพณีนะคะพระราชพิธีต่างๆที่เราทำในเดือนทั้ง 12 เดือนนะคะ เรื่องต่อมานะคะเห็นภาพเนี่ยครูมั่นใจว่าทุกคนตอบได้นะคะเพราะว่าดูผู้หญิงมีหางเป็นปลาแบบนี้เป็นเงือกแบบนี้นะคะก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องพระอภัยมณีเนาะ ทีนี้ เรื่องสาวเครือฟ้านะคะอันนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นยอดของคำประพันธ์ประเภทไหนนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขากำหนดงานประพันธ์เอาไว้5ประเภทแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขามีการพิจารณาหนังสือดีที่แต่งขึ้นเนี่ยในประเภทต่างๆเพิ่มขึ้นอีกนะคะประเภท อย่างเช่นนะคะประเภทกาบเหเรือนะคะก็ได้แก่กาบเหเรือของเจ้าฟ้ากุ้งหรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรนั่นเองนะคะประเภทกลอนนิทานได้แก่พระอภัยมณีของสุนทรภู่นะคะ ประเภทละครร้องนะคะได้แก่สาวเครือฟ้านะคะละครร้องเนี่ยแตกต่างจากละครพูดก็คือใน บทที่ใช้แสดงบนเวทีเนี่ยจะมีการร้องเพลงนะคะอันนี้เราก็ได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกนั่นแหละค่ะในเรื่องรูปแบบนะคะแต่ก็ต้องใช้ภาษาหรือการนำเสนอแบบไทยๆนะคะ ถึงจะได้รับการยกย่องมาดู3เรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องนี้ครูมั่นใจว่าทุกคนตอบได้นะคะมีรูปผู้หญิงสวยๆกับดอกกุหลาบนะคะใช่แล้วค่ะ งานประพันธ์ที่เป็นสุดยอดของบทละครพูดคำฉันได้แก่มัทนพาธานะคะ งานประพันธ์ประเภทสุดยอดของกวีนิพนธ์นะคะได้แก่พระนนท์คำหลวงค่ะและสุดท้ายนะคะงานประพันธ์ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นสุดยอดของคำประพันธ์ประเภทนิราศก็คือนิราศนรินทร์ของนายนรินทร์อินทร์นั่นเองบางคนสงสัยว่าเอ๊ะนิราศทำไมไม่ใช่นิราศภูเขาทองของสุนทรภู่ล่ะระวังอย่าจำสับสนนะคะนิราศภูเขาทองเนี่ยถือว่าเป็นงานนิราศที่แต่งดีที่สุดของสุนทรภู่แต่ไม่ใช่งานที่ได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรนะคะ วรรณคดีสโมสรยกย่องนิราศนรินทร์คำโคลงนะคะให้เป็นสุดยอดของคำประพันธ์ประเภทนิราศนะคะ แล้วนะคะเมื่อเวลาผ่านไปวรรณคดีสโมสรก็ยุติบทบาทลงในปีพ.ศ.
2468 จะเห็นว่าระยะเวลาในการก่อตั้งจนถึงระยะเวลาในการสิ้นสุดเนี่ยไม่นานเลย 10 กว่าปีเท่านั้นเองนะคะก็จึงทำให้พิจารณาวรรณคดีได้ไม่มากเรื่องนักก็ได้อยู่ประมาณเท่านั้นนะคะแต่ถึงแม้วรรณคดีสโมสรเนี่ยจะยุติบทบาทลงในปีพ.ศ. 2468 นะคะหลังจากนั้นเนี่ยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะก็ยังได้ทรงก่อตั้งสมาคมวรรณคดีขึ้นนะคะเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2474 นะคะและก็ยังใช้มาตรฐานเดิม อย่างเดียวกันกับที่วรรณคดีสโมสรใช้ในการพิจารณาวินิจฉัยหนังสือกลอนลิลิตหรืองานประพันธ์ประเภทต่างๆอยู่พูดง่ายๆว่าก็ทำงานลักษณะคล้ายกันเลยกับวรรณคดีสโมสรนะคะ สำหรับเรื่องของวรรณคดีสโมสรนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวนะคะครูจะฝากลิงก์นะคะแบบฝึกหัดท้ายบทเอาไว้นะคะ อาจจะด้านล่างนี้นะคะหรือว่าอาจจะหลังจากนี้เดี๋ยวให้นักเรียนมาติดตามดาวน์โหลดแบบฝึกหัดนะคะออกไปทำนะคะจะได้ลองดูซิว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนหลังจากเรียนจบบทไปแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเรามาเจอกันในคลิปใหม่นะคะครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ